เรื่องราวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คืออะไรมาดูกันนะคะ ไพ่อัศวินถือดาบค่ะ คุณมีเกณฑ์จะเดินทางเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ และคุณใช้ความพยายามอย่างมากในการทำงานนั้น ซึ่งคุณทำงานได้สำเร็จ มีผลงานที่ดีมากค่ะ ไพ่สามถ้วยนะคะ ทุกคนจะแฮปปี้กับงานที่คุณทำ เพื่อนร่วมงานเจ้านายนะคะ จะยกย่องชมเชยคุณแล้วมีการไปปาร์ตี้เลี้ยงฉลองความสำเร็จของคุณด้วยนะคะ ไพ่ Tower นะคะ จะมีคนอิจฉาคุณอย่างมากค่ะ พยายามที่จะ discredit นะคะ แต่เขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้ เพราะว่าเจ้านายเนี่ยโปรดปรานคุณมากค่ะ เนื่องจากคุณมีผลงานที่ดี ท่านจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้คุณขึ้นเงินเดือนให้คุณค่ะ คนที่คิดร้ายต่อคุณก็มีอันเป็นไปนะคะ The Moon ค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะคะ ไปทำบุญมูเตลูครั้งใหญ่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คุณจะมีโชคลาภทางการเงินมากมายค่ะ ทั้งเงินที่ได้จากการทำงานนะคะ จากการเสี่ยงโชคและจากรอบทิศรอบทางคุณจะร่ำรวย เป็นอภิมหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐีนีค่ะ ถ้าคุณคิดว่านะคะ ทั้งหมดนี้เป็นพลังงานของคุณ เรื่องราวทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายค่ะ และถ้าคุณรักใครปรารถนาดีต่อใคร อยากให้เขาประสบความสำเร็จร่ำรวยเหมือนคุณ คุณก็แชร์คลิปนี้ไปให้เขานะคะ แชร์กระจายออกไปสู่โลกสู่จักรวาลค่ะ ติดตามอาจารย์และกดใจให้อาจารย์อาจารย์จะขอบพระคุณอย่างมาก ขอให้ทุกคนมีแต่ความร่ำรวย ความสุขใจ สุขภาพแข็งแรง ทุกภพทุกชาติไปค่ะ